โอเคครับผมหวัดดีครับ หวัดดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับในหวัดดีครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เช้าๆแบบนี้ครับทุกคนครับก็เดี๋ยวจะเอาอ่าวิ่งดินกันนิดนึงครับเอ้ยไอ้เหี้ยมึงทำไมล้อมันจมอย่างงี้วะเนี่ย เฮ้ย มันหนักเหรอวะเนี่ยแล้วรถมันจะวิ่งออกไหมเดี๋ยวดูดิทดสอบดูดิอ๋อออกออกออกโอเคนึกว่าจะไม่ออกซะละ เช้าๆแบบนี้ครับผมเดี๋ยววิ่งเอ่อเขาเรียกว่ามันมันเทศมัน มันเทศหรือเปล่าวะ <laughs> ไม่ไม่ใช่มันเทศหรอกมันอะไรก็ไม่รู้นะครับนะเดี๋ยวเราจะเอา เอ่อทำการ ออกไปส่งลูกค้าแล้วกันนะทุกคนนะเออเราออกไปส่งลูกค้า นะครับผมก็เดี๋ยวคุมผ้าใบก่อนเลยนะครับเดี๋ยวไปส่งแป้งไกลๆเลยนะผมนะ คุมผ้าใบก่อนเลย ก็กด X โอเค ปึ๊บนี่นะครับผม ไปกันเลยครับเดี๋ยวออกงานกันเลยแล้วกันนะ ใส่สามชาเป็นหนึ่งดอกนะครับผมนะ นะไม่รู้เออเดี๋ยวเราจะไปส่งข้างล่างแมปเลยแล้วกันนะทุกคนนี่เลยมาส่งตรงนี้เลยไม่รู้มันจะซื้อเปล่านะ <laughs> ครับผมนะ โอเคตอนนี้เราอยู่บนแมปนะครับผมอยู่บนแมปตรงนี้เดี๋ยวเราจะ ออกมาทางนี้นะผมนี่ทางนี้เลย หรือเราจะออกมาทางนี้ดีวะ กูวิ่งถนนใหญ่จะไม่ดีกว่าเหรอวะเนี่ย <laughs> วิ่งถนนใหญ่ทีเดียวถึงเลยเด้อเฮ้ยแต่ว่าถนนใหญ่มันก็มันธรรมดากันไปไงเราต้องล่อนี่เลย นะผมเปิดประตูลูกพี่ดีมากเลยนะผมนะ แล้วมึงไปได้หรือเปล่าเนี่ยอ๋อไปได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวเรากลับรถกลับลำทางนี้เลยแล้วกันนะผมพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมออกงานแล้วนะครับลูกพี่ ออกงานเลยลูกพี่ออกงานเลย วันนี้ไม่มีสาวมานั่งนะทุกคนนะไม่ไม่ใช่รถอ้อยนะครับ โอเคโอ้มีกล้องหลังพ่วงด้วยนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่หลังพ่วงเลยกล้องเอ่อกล้องต่อพ่วงนะครับ เอ้ยโอ้ตรงนี้มันน่ามาหาปลามากเลยแล้วเนี่ย เห็นน้ำแล้วมันคันไม้คันมือครับทุกคนนะ เอาโกเบมา เขี่ยเขี่ยสักหน่อยไหมล่ะโอ้ เดี๋ยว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 เจอผมนะเดี๋ยวเจอผมนะคลองนี้ครับ เดี๋ยวเจอแน่นอนเลยนะผมนะ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอคลองเนี้ยเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอโกเบครับโอ้ยอย่าติดลูกพี่ ไอ้เชี่ยยังไม่ไปถึงไหนเลย ยังไม่ไปถึงไหนเลยครับโอ้ยหนอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงกูยังไม่ไปถึงไหนเลยนะเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะติดดี โอ้แล้วจมแบบจมแบบนี้เลยครับทุกคนครับโอ้โหให้ตายเอ๊ะแต่ว่าอันนี้เราก็อยู่ใกล้ๆเองนะ ผมว่าผมเปลี่ยนใจไปไปทางดีดีกว่าครับทุกคนครับ เออไปทางดีดีกว่าเดี๋ยวผมอ่าต้องใช้ไมโครครับไม่มันอันนี้ไม่ได้อ่ะ มันจมมิดเลยอ่ะ นะครับแหมคนบ้าบออะไรวะเนี่ย ไม่ตายเถอะโอเคครับเดี๋ยวเราอ่าเดี๋ยวผมซื้อแมคโครแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะโอ้โหมันไม่ไหวเลยจริงๆครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้ทำการ เป็นดาวรถแมคโครมาใหม่แล้วนะคน <laughs> เป็นโกเบนะครับคันเดิมนั่นแหละนะครับ ไปไปเดี๋ยวเราจะไปช่วยอ่าอันนี้กันนะครับอ่ารถสิบล้อแม่งยังไม่ไปถึงไหนเลยครับทุกคนครับโอ้โห เดี๋ยวผมกลับกลับลำแล้วไปทางเดิมดีกว่า ไปไม่ไปหมายถึงไปทางดีอ่ะไปทางลาดยางนะครับผมนะ มันมีป่าหรือเปล่าเนี่ยมันคันไม้คันมือมันเห็นบ่อน้ำไม่ได้นะผม มันเห็นบ่อน้ำไม่ได้นะครับโอ้ มีป่าหรือเปล่าเนี่ย มันเห็นบ่อน้ำไม่ได้นะครับผมมันต้องเอาสักหน่อยนะครับ ต้องเอาสักหน่อยนึงเอา มีเดินผิดเดินถูกทั้งนั้นนะครับผม มาแล้วลูกพี่โอ้ยทางเงี่ยงของเจ้านี่เนาะ ทางดีๆไม่ไปครับชอบทางแบบนี้นะครับผมนะ ก็เรียบร้อยสิครับผมฮะ เรียบร้อยไปเลยครับ ล็อกพ่วงอยู่หรือเปล่าล็อกลูกอยู่หรือเปล่าไม่น่าจะได้ล็อกมั้ง ไม่น่าจะได้ล็อกลูกเนาะอ๋อ ไม่เสียงเสียงเพลงมันดังยังวะ อ๋อ ไม่น่าจะได้ล็อกลูกนะผมว่าเนี่ย ไม่ไม่ไม่น่าหรอกไม่ไม่ใช่ไม่น่าหรอกมันไม่ได้ล็อกเลยนี่แหละ ไปไปลูกพี่ไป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  กดวายแล้วผมเพื่อนล็อกลูกครับ อย่าบอกนะว่ากูเอาแมคโครมาแล้วมึงขึ้นเนี่ยเอาไอ้เหี้ยมึงให้แมคโครดันหน่อยดิเอาแมคโครดันสักหน่อยโอ้โหอุตส่าห์มาขึ้นแล้วอุตส่าห์มาถึงแล้วเนี่ย โอ้โหเอาแมคโครดันสักหน่อยเอา เอาเชี่ยแมคโครก็ติดอีกโอ้โห แมคโครก็ติดอีกโอ้ยเนาะ เออไปแล้วครับผมไปแล้วครับ เดินชนไปเลยครับทุกคน คุณแรงที่บ่ายเลยว่ะ มันได้ล็อกลูกไว้ล็อกอยู่แล้วผม โอเคขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ไหนไปดูดิเป็นยังไงวะ เดี๋ยวผมจะไปกลับรถนะทุกคนนะโอเคขึ้นแล้ว ผมจะไปกลับลำนะครับทุกคน โอ้โหเหี้ยจมมัน โอ้มึงจมแบบนี้เลยเหรอ จมแบบหน้าด้านๆแบบนี้เลยวะ เฮ้ยมันน่าจะไปได้อยู่มั้งเนาะคงไม่เป็นไรหรอกมั้งถ้าเราจะไปต่อ <laughs> คิดว่าจะไม่เป็นไรนะผมนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเอ่อ ดับเครื่องแมคโครไว้ก่อนแมคโครกูอยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวไปดับเครื่องแมคโครไว้ก่อนนะครับผม เอาเอาจอดจอดข้างทางก็ได้เดี๋ยวค่อยเอารถมารับ เดี๋ยวจะเอาโรงงานตรงนี้เลยอ่ะเออเดี๋ยวโรงงานตรงนี้ต่อเลย ครับผม โกบีครับผมผมชอบมากครับรุ่นนี้ Mark สิบ Mark สิบนะผมนะ วัยสิบห้า น้องมาร์คน้องมาร์คนี่ น้องมาร์คมาสั้นนะครับผม ไปกันเลยครับผมนะ จวดกันเลยนะครับผม ขออนุญาตขออนุญาตซิ่งเลยแล้วกันนะผมนะ ขออนุญาตซิ่งเลยแล้วกันนะผม เออก็ทำการวิ่งออกไปเลยครับผมนะ ไอ้เหี้ยอีกไกลขนาดไหนวะเนี่ย ไม่ไกลหรอกนะครับผมไม่ไกลเกินรอครับผมไม่ไกลเกินเอื้อม ประมาณนั้นนะผมนะ บูนบูนเย้ยทำไมมันสะบัดแบบนี้ เฮ้ย เอ้า อ๋อผมล็อกลูกไว้โอ้โหกูว่าอยู่เฮ้ย เราอย่าหาล็อกเด็ดขาดนะผมล็อกลูกไว้สำหรับอ่าไว้สำหรับถอยนะทุกคนนะ ไว้สำหรับถอยนะผม โอ้เดี๋ยวเป็นแบบเมื่อกี้เดี๋ยวซวยอีกนะผมนะ เออไปทางไหนกันแน่วะเฮ้ยสวัสดีครับ ใครมึงเอารถมาทิ้งไว้ตรงนี้วะเนี่ยโอ้มึงรวยมากเลยนะน่ะ โอ้โหโอ้โหเดินเดียงดังเดินเดียงดังอือหืออือหืออือหือ อ๋อไปแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะทำการซิ่งไปข้างหน้าเลยแล้วกันนะครับ ขออนุญาตซิ่งเลยกันนะครับผม เฮ้ยโอ้โหตรงนี้มันเป็นบ่อ fishing เหรอวะเนี่ยอ๋อ fishing เราเราเคยมาส่งไอ้นั่นอยู่นะครับ โอ้สวัสดีครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูทางก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ เออตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ข้ามอ๋อมันต้องข้ามมาใช่ครับผมใช่ใช่ใช่ต้องข้ามมาต้องข้ามมา ข้ามมาครับผมนะถูกแล้วถูกแล้ว นี่ล็อกล็อกลูกไว้ใช้ตอนถอยนะทุกคนนะ เฮ้ยโอ้โห โอ้อะไรวะเนี่ยไม่เซียนเราซะเลยเนี่ย ทางแค่นี้ชน <laughs> ชนได้ไงวะเนี่ยโอ้ไม่เซียนเราซะเลยตายเนี่ย ไปครับผมนะขออนุญาตซิ่งเลยกันนะผม ขออนุญาตจวดเลยกันนะผมนะ โอ้ อ๋อจวดจวดเลยครับผม อยู่ตรงไหนวะมัน จะรู้ไหมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูก่อนนะ มันคือมันอยู่ตรงนี้ครับผมจะมาขายตรงบริเวณนี้นะทุกคน มันมีแสงขึ้นหรือเปล่าวะเนี่ยอ๋อ ไม่เห็นแสงอ่ะ พระอาทิตย์น่าจะบังนะครับ เออน่าจะเลี้ยวขวานะผมน่าจะเลี้ยวขวานะเลี้ยวซ้ายดิขวาตรงไหนวะเนี่ย ขวาตรงไหนวะเนี่ยให้ตายแต่โอ้โห นี่ไปเลยครับผม ขออนุญาตซิ่งเลยครับผมมา สวัสดีครับป้าโอ้โหผมมาส่งอันนี้ให้ป้านี่ทุลักทุเลมากเลยนะเนี่ยให้ตายเถอะโอ้โห ค่าส่งต้องเอาแพงๆหน่อยแล้วเลยแล้วนี่คืออะไรครับผมเนี่ย นี่คืออะไรครับ อ่าเลี้ยวเลี้ยวไหนวะเลี้ยวขวาดิ ไม่ใช่ตรงนะครับเลี้ยวขวามานี่ โอ้เสียงท่อแม่งอย่างลั่นเลยครับผมนะ ลั่นจริงครับผมลั่นจริงลั่นจังครับอืมจวดเลยผมมองแมปไปด้วยนะทุกคนนะ อ่าทุกคนอาจจะไม่เห็นนะเพราะว่ามันกล้องมันบังเนาะ อ่าถึงเปิดก็มองไม่เห็นอยู่ดีเพราะมันเล็กนะครับถ้าดูในมือถือมันจะมันจะมองไม่เห็นนะครับมันจะเล็กมาก นะครับ โอ้ เฮ้ยไอ้เหี้ยกูไปไปกดถอดพ่วงอีกโอ้ ไปกดถอดพ่วงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนกดถอดพ่วงอีกอะไรวะเนี่ย ใจเย็นใจเย็น เราต้องเลี้ยวซอยนี้ครับผมเลี้ยวเลี้ยวไหนวะเลี้ยวซ้ายครับผมนะ เฮ้ยโอ้มีกรมป่าไม้ด้วยเหรอวะเนี่ย เลี้ยวซ้ายเดี๋ยวขากลับเราจะกลับทางนี้นะครับผมนะ โอ้เอ้ยไอ้โหขอโทษทีกูนึกว่าเมืองไทยชิดซ้ายเฉย ชิดชิดซ้ายชิดซ้ายเฉยเออนะครับผม เราวิ่งวิ่งสนุกเฉยๆนะทุกคนนะอย่าไปซีเรียสอะไรมากมายนะครับเราผม ผมวิ่งเพื่อความสนุกนะครับวิ่งดินเพื่อความสนุกนะ นี่ส่งส่งมันลูกค้านะครับทุกคนนะครับส่งมันลูกค้านะครับจวดอย่างนี้เลย เอาเยี่ยเยี่ยเดี๋ยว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  โอ้โหเชี่ยอุบัติเหตุ อุบัติเหตุขั้นร้ายแรง อุบัติเหตุอย่างร้ายแรงเลย ใส่กับต้นไม้โอ้โหแล้วลืมเลี้ยวด้วยเลยดิ เฮ้ยแล้วแล้วผมจะออกไงวะเนี่ย ชิบหายแล้วกู เฮ้ยอย่าบอกเท่าแก่นะทุกคนนะอย่าบอกเท่าแก่นะ อย่าบอกเท่าแก่นะครับโอ้ยแล้วกูจะเลี้ยวผมจะเลี้ยวไงเนี่ย จะไปไงวะเนี่ย ชิบหายแล้วมีรถแถวนี้แถวแถวนี้ไหมเนี่ย มีรถจอดแถวแถวนี้ไหมเนี่ยไม่มีสักคันเลยให้ตายเนี่ยโอ้โห ไม่มีสักคันเลยให้ตายเนี่ย โอ้ผมจะถอดพ่วงนะครับผม มันต้องถอดพ่วงแล้วก็ดันดันเดดันถอยอ่ะเออนี่มันต้องใช้หัวนิดนึงนะครับผมนะ ต้องใช้หัวนะครับใน ในเอ้ยมันมันไม่มันไม่เป็นตามเป้าที่เราตั้งไว้เลยนี่หว่า มึงก็ มึงก็ขยับหน่อยดิทำไมมันไม่ขยับเลยนะ มันต้องชนแรงๆใช่ไหม อะต้องชนแรงๆใช่ไหม เออ เอาเฮียติดแล้วทีนี้ หนักกว่าเดิมอีกครับผม เอา โอ้ยเอียงวะเนี่ยหนักกว่าเดิมอีกครับทุกคน เฮ้ย อ๋อหลุดแล้ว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  โอเค หนักกว่าเดิมไปไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วโอ้โหไปคันเดียวจริงนะเนี่ย อ่านี่นี่มีมีกล้องต่อพ่วงเลยนะครับ อ๋อหลุดแล้วหลุดแล้วโอเค <laughs> แค่นี้ก็หลุดได้อะไรวะเฮ้ยแต่ผมลืมเลี้ยวได้ไงวะเนี่ยโอ้โหแย่จัดเลยว่ะทุกคน เกิดอุบัติเหตุรถพ่วงหลุดโค้งครับทุกคนครับ ข่าวใหญ่เลยนะเนี่ยถ้าทำแบบนี้ <laughs> ครับ โคอะไรวะ ชื่อเอ่อ น่าจะเป็นชื่อหมู่บ้านนะครับผมนะชื่อเข้าหมู่บ้านนะครับ แถวนี้ป่ายูคาเต็มเลยว่ะทุกคนนะครับ ป่ายูคาเต็มเลยครับโอ้โห เหมือนแถวบ้านเราเลยเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป่ายูคา เอาแล้วรถมันออกมาได้ไงรถกูมันไปไม่ได้อ่ะ โอ้โห อ๋อมันต้องเลี้ยวซอยนี้ไอ้บ้าเอ้ยแล้วมีทาง มีทางกลับรถหรือเปล่านะ นี่ไงทางกลับรถเรา น่าจะกลับได้อยู่นะครับ มั่วชิบหายเลย <laughs> และอย่างผมผมไม่ค่อยวิ่งงานด้วยนะทุกคนนะผมไม่ค่อยวิ่งงานผมส่วนมากผมจะอยู่กับแมคโครอยู่กับรถเกี่ยวมากกว่านะครับ นะครับผม ส่วนมากผมจะชอบแมคโครมากกว่านะครับทุกคน โอ้สวัสดีครับพี่ตากผ้าเจ็บด้วยนะฝนจะตกแล้ว เออไม่หาทำงานทำการกันเลยแหละพวก พวกนี้เนี่ย เอ็น พี ซี พวกนี้ตรงยาวเลยนะทุกคนนะใน map ใน map มันบอกนะครับ ไม่รู้เขาจะรับซื้อเราหรือเปล่านะ <laughs> เออแล้วแล้วเราเอานี้มาเทปุ๊บเราก็จะรับซื้ออ่าของใหม่ไปด้วยนะทุกคนนะนี่นี่นี่เจอแล้ว อ๋อไอแสงอันนี้มันมันชูไม่มันชูไม่สูงมันเปิดหรือเปล่าเนี่ย เปิดเดี๋ยวพี่โอเคนะครับผมนะ ไอเชี่ยมันลงซื้อไม้ไม่ใช่เหรอวะเนี่ย มันลงซื้อไม้เอา ผมเอามันมาขายเฉยเลยอะไรวะเนี่ย มันลงซื้อไม้ไม่ใช่เหรอเนี่ยโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ แล้วใครมาทักมาตอนนี้เนี่ย เออโอเคผมเดี๋ยวผมทำการซื้ออ่าขายแป๊บหนึ่งแล้วกันนะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะทำการรับอ่าของชิ้นใหม่แล้วก็กลับไปส่งที่เดิมนะครับผมนี่มันต้องการตลาดต้องเป็นแบบนี้นะครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราก็ จะรับทรายนะทุกคนนะเป็นทรายนะครับ จะรับทรายไปส่งอ่าที่ อ่าหน้างานฝั่งนู้นนะครับทุกคนครับ เดี๋ยวจะรับทรายไปส่งนะครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะวิ่งตามถนนใหญ่ไปเลยอ่าอ่ามันจะได้ไม่ต้องเสียเวลา เอาไปส่งที่ไหน fishing ไหม fishing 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 hook หรือไปส่งฟาร์มหมูไปส่งฟาร์มหมูดีกว่าว่ะส่งฟาร์มหมูดีกว่าผมชอบฟาร์มหมูนะหมูที่ไหนแกะไอ้บ้าเอ้ย นี่หมูอยู่นี่ฟาร์มหมู ฟาร์มหมูมันจะใกล้เกินนะมันจะง่ายเกินไปฟาร์มหมูอ่ะไปส่งฟาร์มแกะดีกว่าเนาะนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปเอาทรายไปส่งฟาร์มแกะแล้วกันนะทุกคนนะนี่ไปกันเลย ทำไม ทำไมพอกูใส่ทรายปุ๊บรถวิ่งไม่ออกเลยวะเนี่ยมันหนักหรือเปล่าวะเนี่ย น่าจะหนักพอสมควรนะเนี่ย น่าจะหนักนะทุกคนนะ เวรแล้วไงทรายหนักซะด้วย <laughs> เฮ้ยอย่าทำแบบนู้นอย่าทำแบบนี้ ทำไมทรายมันหนักอย่างเงี้ยทุกคน ไปดิ เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเราทำการคุมเอ่อ คุมผ้าใบก่อนเลยแล้วกันนะผม ไปเลยแล้วกันนะผมนะ โอเคไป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 ตอนนี้รถซิ่งมากครับ <laughs> ซิ่งสุดๆเลยครับทุกคนครับโอ้โห ไอ้ทำไมรถมันวิ่งไม่ออกเลยวะเนี่ยมึงมีแรงหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> ทำไมรถมันวิ่งไม่ออกแล้วนะโอ้ ตายเถอะ ไปดิลูกพี่ ไปเถอะแม่ลูกพี่ ไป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  เออไปไปเร็ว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  โอ้โหน่าจะได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละทุกคน เดี๋ยวคลิปต่อไปจะไปขนทรายแล้วกันนะทุกคนนะเดี๋ยวจะไปวิ่งทรายนะครับผมนะ มันมันวิ่งไม่ออกเลยครับเนี่ย อะไรของพี่แกครับเนี่ยไม่มีความแรงอะไรเลยเหรอเนี่ย เดี๋ยวผมสมมุติว่าถ้าผมเอ่อ ไปคันเดียวเดียว คันเดียวก็วิ่งไม่ออก อ๋อคันเดียวยังพอไปได้ครับแต่ว่าสองคันนี้ นิ่งเปี้ยเลยครับทุกคนครับ โอ้ มันไม่มันไม่ขยับเลยอ่ะ โอ้โห บูด <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะทุกคนนะ มันวิ่งไม่ออกกันเลยทีเดียวนะครับโอ้โห สวัสดีครับผมเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ